วันนี้ดีใจกับพี่เกดพี่ไทยนะครับ ก็พวกเราวงฉุกละหุกแบนด์นะครับรวมกันไปเรื่อยนะฮะรวมหลายวงมารวมหลายรวมด้วยด้วยกันนะฮะก็จะมีน้องโอมนะครับมือคีย์บอร์ดนะฮะ ขอสัก lick หนึ่ง lick ขอสัก lick หนึ่ง ช้าละมึงช้าละพอ อ่าต่อไปนะครับก็แคทนะครับน้องแคทนะครับมือกลองขอสัก lick หนึ่งโซโล่หน่อย โอ้โห ผมต้องถอดเสื้อแล้วเต้นเด้าเลยนะจังหวะนี้ นะฮะน้องแคทวงอะไรฮะ ไม่ต้องแนะนำเป็นวงนะครับต่อไปครับพี่ต้นนะครับพี่ต้นมือกีตาร์ครับ Thank you ต่อไปนะครับโดมนะครับโดมแบงค์เวลานะครับ อ่ะถ้ากรี๊ดดังมึงมาเลยมา
คุณแทงกูเลย
เออมึงมาพูดแทนกูเลยอ่าซิงเกิลใหม่อะไรนะชื่ออะไรนะปิดปากอ๋อซิงเกิลนี้ป่ะที่ทำให้นางเอกเขาทะเลาะกับผัวเขาอ่ะ อ๋อโอเคนะครับผมนะครับเบิร์ดนะครับเบิร์ด มา โอเคนะครับเมียกูกรี๊ดคนเดียวเลยไม่มีใครช่วยกรี๊ดเลย อ่ะเจ้าเจ้าบ่าวพร้อมยัง ตามพี่แล้วเนี่ย
พูดหน่อยพูดหน่อย
พูดเอาแล้ว
เอาเอาไปแล้ว
ฮะเอา
ร้องร้องร้อง
ร้องไง
ให้กูร้องเหรอ
ใช่ เอสเปรสโซ่ไง
อ๋อเหรอ
เฮ้ยจริงๆเราเตรียมมาแล้วนะนี่ไง เอ๊ยยังไงกันเอาไมค์นู้นเลย เออเราจะเล่นเพลงเอสเปรสโซ่นะครับเป็นจริงๆชื่อมันยาวกว่านี้นะฮะเป็นเพลงที่ผมกับพี่ไทยทำออกมา เอ่อเมื่อหลายปีที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ <laughs> จะพูดทำไมวะ
เดี๋ยวขอ
อ่ะมันไม่ดังนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
พี่ออสพี่ออสพี่ออส
ถ่ายรูปนะฮะภรรยาก็เข้ามาด้วยนะฮะ เป็น โอ้สมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกนะฮะอ่ะไม่ต้องอ่ะอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่เต้นด้วยเนี่ยอยู่เต้นกับเขาด้วยเนี่ย ไม่ไม่ดังนะฮะ เอาไปไหนอ่ะเก็บ อยู่ตรงนี้อยู่นี่ ยืนข้างๆมายืนข้างมา ช่วยมาหากินหน่อยเนอะ
ฮัลโหลโอเค
โอเคอ่ะพูดอะไรก่อนไหม
ใครมี Facebook Live ก็ไลฟ์ได้นะครับเพราะว่างานเราไม่มีวิดีโออ่ะผมก็จะไม่ดูก็จะไม่ได้ดูอะไรเลย ไลฟ์ไลฟ์ได้นะครับใครถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ส่งมา
ถ่ายไลฟ์ก็ดูกันเองอ่ะ
อ่า ใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันมาได้นะครับ
อ่ะไม่ต้องขอครับไม่ได้ซ้อมฮะ
อ๋อ เฮ้ยเขาเจ๋งมุกนี้เจ๋งโอเค โอเคเพลงอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้อมก่อนได้ไหมถือว่าไม่เอาใช่ไหมขอซ้อมจะได้เข้า ยังไง
คีย์บอร์ดไม่มา
คีย์บอร์ดก็ยังไม่มา
คีย์บอร์ดยังไม่มานะครับ
โอเคอ่ะพี่พูดอะไรไปก่อนไปขอบคุณแฟนเพลง
ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเสียสละเวลามีค่าที่มาร่วมงานทรงเกียรติ ในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากๆเพื่อนๆป๊อปเพื่อนๆแก๊ง สนิทนะครับก็
เป็นมงคลกับชีวิตด้วยวะ
มีทั้งป๊อปแกนเฟลมีทั้งสวนดุสิตมีทั้งแบบโอ้โหมากันครับ
อ่าคีย์บอร์ดมาแล้วนะฮะ
มากันคับคับคั่งนะฮะเห็นแล้วอบอบอุ่นใจ ก็ไม่มีอะไรที่จะให้นอกจากเพลงเพลงนี้นะครับ
โอเคมีเบรกด้วย
คีย์บอร์ดไหมครับ เฮ้ยเพลงอะไรวะ
เอสเอ็กโซเอสเอ็กโซ
ไม่ใช่เพลงไม่ใช่ไม่ใช่สี
เออ เอานะเอานะปล่อยวางช่างเขา